สายลมและขุนเขา ต้นหญ้าและดอกไม้ ให้อากาศดีๆทุกลมหายใจ จะร้อยใจ ด้วยศรัทธาที่มี โอบกอดต้นไม้ใหญ่ปลูกจิตสำนึกดีๆมุ่งหน้าสู่ที่หวัง และดมพลังสร้างโลกสีเขียว
ภัยมิจฉาชีพความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมักตกเป็นเหยื่อเผยมุมมองคนไทยในฐานะเจ้าของบ้านปัจจัยความขัดแย้งทางการเมืองยังดำโดงผู้ประกอบการหวั่นกระทบท่องเที่ยวไทยปีห้าหกหากการชุมนุมเกิดขึ้นอีกย้ำไม่กังวลต่อเศรษฐกิจโลกการท่องเที่ยวไทยปีห้าหกคาดยังสดใสหากสถานการณ์ปกตินักท่องเที่ยวตรงตามเป้า ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนแน่นอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมใจหามาตรการป้องกันเหตุแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดติดตามได้ในรายการหาทางออก The Exit
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการหาทางออก The Exit กับดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะ ปัญหาอาชญากรรมในสังคมไทยนั้นมีเพิ่มมากขึ้นทุกขณะค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เฉพาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านมาไม่กี่วันนะคะ ก็เกิดเหตุคดีอาชญากรรมกับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วหลายคดีเลยทีเดียว เหล่านี้กระทบต่อภาพลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ วันนี้เราจะมาฟังมุมมองของหลายๆคนนะคะ ว่าจะหาทางแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยเราเองควรจะมีการป้องกันตัวเองอย่างไรค่ะ
ต้องยอมรับค่ะว่ามิจฉาชีพในสังคมไทยมีมากขึ้นทุกขณะค่ะซึ่งทั้งหมดก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยเพราะเพียงแค่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วหลายรายถึงแม้ว่าจะมีมาตรการคุมเข้มรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลเมืองพัทยาถือเป็นแดนสวรรค์แห่งแสงสีเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมต่างมาท่องราตรีซึ่งหากจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับสากลคงไม่ผิดนักด้วยแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาสัมผัสความงดงามของเมืองนี้มากกว่า แปด ล้านคนจึงทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาอาชญากรรมรอบด้านจนติดอันดับสูงสุดของประเทศโดยส่วนใหญ่คดีที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเป็นคดีจี้ชิงทรัพย์คดีทำร้ายร่างกายรวมไปถึงคดีข่มขืนและแน่นอนว่าชาติที่มักจะเกิดเหตุร้ายมากที่สุดคงหนีไม่พ้นชาวรัสเซียที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มากเป็นอันดับหนึ่งของเมืองพัทยาด้วยจำนวนที่ก้าวกระโดดในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงปีใหม่จนถึงปัจจุบันเพียงแค่เมืองพัทยาก็เกิดคดีกับนักท่องเที่ยวแล้วหลายคดีเริ่มจากคดีสามคนร้ายใช้อาวุธปืนและมีดปลายแหลมจี้สองสาวชาวรัสเซียบังคับข่มขืนทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์ตามมาติดๆกับคดีที่คนร้ายปล้นทรัพย์สี่นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียได้ทรัพย์สินรวมกว่า ห้าหมื่น บาทซึ่งขณะนี้จับตัวคนร้ายได้ทั้งหมดแล้วความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกล่าสุดสองคนร้ายวัยโจซิ่งจักรยานยนต์กระชากสร้อยคอแพทย์ชาวรัสเซียตำรวจสามารถจับกุมได้ทันควันพร้อมตั้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การพาทรัพย์นั้นไปยังไม่นับรวมคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดต่างๆอีกหลายคดีและถึงแม้ว่าจากสถิติคดีอาญาเกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวต่างชาติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คดีเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายจะมีเพียง แปดสิบ รายและคดีเกี่ยวกับทรัพย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายจากนักท่องเที่ยวกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนก็ตามแต่ก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นไม่มากก็น้อยในการเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่ดี
ก็เรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่เขาอยู่ คนที่เขาตื่นดูข่าวข่าวอะไรพวกนี้อยู่เขาไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะฮะก็อยากจะให้เพิ่ม เพิ่มมาตรการเพื่อความปลอดภัยวิธีการเพื่อความปลอดภัยต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดและก็กฎหมายต่างๆที่เคยมีอยู่แล้วให้นำกลับมาบังคับใช้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรานำกฎหมายเก่าๆที่เคยมีอยู่นำกลับมากลับมาบังคับใช้แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้อาชญากรต่างๆเนี่ยลดลงได้ครับ
บางทีกลับมาย้อนดูตัวเองบ้างไหมคะว่าเรากังวลบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กังวลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะเช่นเรื่องการแต่งกายก็ดีทรัพย์สินต่างๆก็ดีต้องแก้ไขด้วยไม่ใช่ว่าจะให้ทางทางการรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไข ป้องกันดูแลเพียงอย่างเดียวเราต้องช่วยตัวเองด้วยในเบื้องต้นครับ
ก็ค่อนข้างน่ากลัวก็เลยเป็นห่วงเหมือนกันว่าในเมืองไทยก็อยากให้มีความปลอดภัยในเรื่องของนักท่องเที่ยวค่ะนึกถึงใจเขาใจเราเวลาเราไปประเทศเขาเราก็เราก็เป็นห่วง เป็นห่วงชีวิตเราเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็อยากให้ช่วยกันดูแลด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็กังวลนะคะเพราะว่าตัวพี่เองก็ มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันแล้วก็เคยได้เห็นเหตุการณ์แบบว่า คนบ้านเราเนี่ยค่ะก็คือแบบเห็นต่างชาติมาแล้วแบบเขาไม่รู้อะไรก็หลอกเขาบ้างอะไรเขาบ้าง มอมเหล้าอะไรประมาณนี้ที่พี่เคยเห็นก็คือ เราก็ยกทั้งกระเป๋าทั้งอะไรแบบนี้แล้ว ต่างชาติก็มานั่งร้องไห้แล้วคือเราก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงคือทำมาหากินดีฝ่าอย่าไปทำอะไรเขาเลยแบบเขาจะได้มาเที่ยวบ้านเราเอาเงินเข้าประเทศเรา
ตรงเนี้ยพี่กังวลบ้างไหมคะ
กังวลค่ะ
แล้วปกติอะได้ท่องเที่ยวออกไป
ก็กลางคืนก็ออกนอกบ้านเหมือนกันแต่ก็ควรระมัดระวังค่ะ ไปในที่ไม่เปลี่ยวอะไรเงี้ยต้องไปที่สว่างต้องมีผู้คนเยอะๆค่ะ ต้องอย่าไปไหนคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
กังวลบ้างไหมคะ
มากเลยอ่ะ
แล้วส่วนตัวคือเรายังไงบ้างอะดูแล
คือ
เราก็พยายามระวังอะนะถึงแม้ว่าระวังอะแต่เราก็ไม่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไง
ในส่วนของบางทีเราทำงานเรากลับในแบบ ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลบ้างเล็กน้อย
ปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะไม่เพียงแต่ประสบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นแต่สำหรับคนไทยเองก็หวาดกลัวค่ะโดยเฉพาะกับผู้หญิงที่มักตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพในการฉกชิงวิ่งราวซ้ำร้ายกว่านั้นค่ะต้องจบชีวิตลงอย่างไม่เป็นธรรม
พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะไปพบกับผลกระทบจากปัจจัยอื่นๆซึ่งส่งผลลบต่อการท่องเที่ยวของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะสักครู่ค่ะ
ครับคือจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่า ก็คงจะมีผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวและก็มีผลกระทบต่อภาคประชาชนในฐานะของคนบริโภคสินค้าท่องเที่ยวนะครับก็จะมีต้นทุนของทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยสูงขึ้น คือสิ่งสำคัญคือธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจที่เน้นการบริการ
บ้านผมน่ะขายข้าวแกง ทุกวันแม่ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า
ทีละคนนะจ๊ะ กินอะไรดีลูก
ข้าวไข่พะโล้ครับ วันๆกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกแต่แม่ก็มีความสุข
เอ คนเราน่ะต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูก
ครับแม่
ปลูกความดีให้งอกงามเพื่อสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่สังคมดีเริ่มต้นที่ครอบครัวสารรักจาก เอ ไอ เอส
เปิดมุมมองใหม่ยกระดับความคิดทุกวันอาทิตย์กับอวัสดาปกมนตรีในรายการหาทางออก The Exit เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของปัญหาอาชญากรรมจะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อสถานการณ์ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยขยายตัวมากขึ้นนะคะก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เราจะต้องระวังตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเป็นสามร้อยบาทหรือแม้กระทั่งสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเองเรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันค่ะ
ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยออกมาเปิดเผยว่าการท่องเที่ยวจะเป็นพระเอกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงครึ่งปีแรกก่อนที่รัฐบาลจะมีส่วนสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากการใช้เม็ดเงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองแสนล้านบาทในช่วงครึ่งปีหลังก็ตามแต่ปัจจัยที่ส่งผลต่อการท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาอาชญากรรมของเหล่ามิจฉาชีพเท่านั้นแต่ปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลกระทบด้านลบต่อธุรกิจท่องเที่ยวมากที่สุดคือความขัดแย้งทางการเมืองไทยที่อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การเมืองไทยนั้นยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นหากเกิดขึ้นจริงปัจจัยดังกล่าวย่อมส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทันที ที่ผ่านมาในอดีตเมื่อมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองทีไร ประเทศต้องสูญเสียรายได้เฉพาะจากการท่องเที่ยวก็หลายหมื่นหลายแสนล้านบาทแล้วยิ่งหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อและมีความรุนแรงเกิดขึ้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องผลกระทบเพราะดีไม่ดีบางประเทศไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ประกาศเตือนนักท่องเที่ยวให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินทางมาเที่ยวในไทยก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านเศรษฐกิจอีกทั้งการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทจากการแก้ไขปัญหาของชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐที่ทำให้ค่าเงินบาทไทยแข็งค่าขึ้นซึ่งขณะนี้ค่าเงินบาทไทยแข็งค่าหลุดกรอบ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วรวมทั้งการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทก็ถือเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวด้วยการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทค่ะที่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาหากมองในแง่ของการท่องเที่ยวค่ะจะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินมหาศาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวแต่ขณะนี้ค่ะราคาข้าวของที่แพงขึ้นสืบเนื่องมาจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้การท่องเที่ยวชะงักลงได้สำหรับธุรกิจที่สายป่านยาวไม่พออาจมีการลดภาระต้นทุนแรงงานลงหรือบางสถานประกอบการมีโอกาสปิดกิจการลงซึ่งอาจส่งผลต่อความไม่แน่นอนของการมีงานทำของคนไทยได้
ครับคือจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่า ก็คงจะมีผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวและก็มีผลกระทบต่อภาคประชาชนในฐานะของคนบริโภคสินค้าท่องเที่ยวนะครับก็จะมีต้นทุนของทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยสูงขึ้น คือสิ่งสำคัญคือธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจที่เน้นการบริการและก็การบริการเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นลักษณะของการที่จะพบปะคนจริงๆ ก็คือจะต้องเป็นธุรกิจที่ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บริษัททัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ร้านอาหารของที่ระลึกตลอดจนโรงแรมที่พักเนี่ยนะครับก็จะใช้คนเยอะเพราะฉะนั้นกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยจึงเป็นกลุ่มที่มีต้นทุนทางด้านการทำงานที่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยนะครับธุรกิจเหล่านี้เนี่ยจะพยายามผลัก นะครับราคาสินค้าให้สูงขึ้นตามต้นทุน ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยก็อาจจะเจอค่าโรงแรมที่ปรับตัวสูงขึ้นบ้าง อาจจะเจอราคาของที่ระลึกที่ปรับตัวสูงขึ้นไปตามต้นทุน แล้วก็จะทานอาหารอะไรต่างๆก็จะถูกปรับสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าเราคงจะต้องมองกันสองมุมก็คือว่ามุมที่หนึ่งก็คือว่าธุรกิจเองเนี่ยจะปรับราคาสูงขึ้นไม่มากเพราะว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ มีการแข่งขันกันสูงดังนั้นเนี่ย ธุรกิจท่องเที่ยวจึงไม่กล้าปรับราคาสินค้าให้สูงเกินไปเพราะถ้าปรับราคาสินค้าสูงเกินไปเนี่ยคนก็จะไปเที่ยวที่อื่นคนก็จะไปซื้อของจากคู่แข่ง ดังนั้นเนี่ยราคาที่สูงขึ้นเนี่ยจะเป็นราคาที่ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับได้นะครับไม่เป็นภาระเกินไปอันที่สองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นเนี่ยทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยมีเงินมากขึ้น เมื่อนักท่องเที่ยวมีเงินมากขึ้นจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยพร้อมจ่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสองแรงผลักก็คือหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวพร้อมจ่ายเงินมากขึ้นเพราะว่าเขามีรายได้สูงขึ้นสองคือธุรกิจก็ไม่ปรับราคาสินค้ามากจนเกินไปทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยยังปรับตัวได้โดยรวมคือคนก็ยังไปเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับและนักธุรกิจก็สามารถที่จะปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้นไปได้บ้างแต่แน่นอนครับว่าสามร้อยบาทคงจะทำให้ธุรกิจ ท่องเที่ยวนั้นต้องปรับราคาสูงขึ้นและกระทบต่อผู้บริโภคและคงจะทำให้บางธุรกิจเนี่ยที่ปรับตัวไม่ได้อาจจะต้องล้มหายตายจากหรือว่ามีภาวะการขาดทุนได้ครับ
ผู้ชมได้ฟังก็จะเห็นนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดผลกระทบด้านลบต่อการท่องเที่ยวของไทยนั้นมีหลากหลายประการ แต่ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือหลายคนอยากจะรู้ว่าถ้าหากว่าเกิดปัจจัยอะไรขึ้นมา ตัวเลขนักท่องเที่ยวบ้านเราจะกระทบมากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะ
ในสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็ระดับนโยบายนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ยกำลังเร่งนะครับเพื่อจะยิ่งลดปัญหาพวกนี้ให้มันลดน้อยลงมากที่สุดคือถ้าเกิดเราเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราพยายามที่จะแก้ปัญหานะฮะแล้วก็สกัดไม่ให้ปัญหานั้นมันลุกลามต่อไปเนี่ยผลกระทบมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
บ้านผมน่ะ ขายข้าวแกง ทุกวันแม่ตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า
ทีละคนนะจ๊ะ กินอะไรดีลูก
ข้าวไข่พะโล้ครับ วันๆกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่แม่ก็มีความสุข
เอ คนเราน่ะต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูก
ครับแม่
ปลูกความดีให้งอกงาม เพื่อสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ สังคมดี เริ่มต้นที่ครอบครัว สารรักจาก เอ ไอ เอส
เปิดมุมมองใหม่ยกระดับความคิด ทุกวันอาทิตย์กับอวัสดาปกมนตรี ในรายการหาทางออก The Exit เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
กลับเข้าสู่หาทางออก The Exit ค่ะ คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นรายการเราได้ไล่เรียงสารพัดปัญหานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงส่งผลกระทบต่อตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยทั้งสิ้นนะคะ ช่วงนี้เราจะไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุรพลเสวตเสรณีถึงวิธีที่จะหาทางออกของปัญหาเหล่านี้ค่ะ
แม้จะมีปัญหาที่เป็นอุปสรรคมากมายในสังคมไทยที่พร้อมจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวได้ทุกเมื่อ แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เอง สถานการณ์การท่องเที่ยวไทยกลับมองว่าสดใส และจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มกว่า สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้เข้าประเทศได้ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่ยังคงเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเอเชียตะวันออก โดยเฉพาะจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ที่มียอดเกิน หนึ่ง ล้านคน รวมทั้งกลุ่มอาเซียน และชาวไทยเองด้วยจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ที่ร่วมกันสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวตลอดจนพัฒนาคุณภาพต่างๆไม่เพียงเท่านั้นยังมีปัจจัยบวกที่เป็นตัวขับเคลื่อนการท่องเที่ยวอีกมากมายอาทินโยบายส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลด้านไอทีและการเติบโตของสื่อสังคมออนไลน์ก็ถือเป็นส่วนสำคัญเพราะต้องยอมรับว่าปัจจุบันสังคมออนไลน์สามารถเข้าถึงนักท่องเที่ยวได้ง่ายและรวดเร็วสำหรับมาตรการแก้ไขความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจท้องถิ่นตำรวจสอบสวนกลางตำรวจน้ำตำรวจทางหลวงและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจค้นในจุดพื้นที่ล่อแหลมควบคู่กับการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงต่างๆนอกจากนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬายังตั้งสำนักงานแก้ไขปัญหาการหลอกลวงและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขึ้นอีกเจ็ดแห่งทั่วประเทศเพื่อให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการหลอกลวงรวมทั้งบรรเทาทุกข์แก่นักท่องเที่ยวและผู้ประสบภัยทางการท่องเที่ยวอีกด้วยด้านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เผยถึงมุมมองของปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติพร้อมย้ำว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
คืออันนี้ต้องต้องมองในภาพกว้างนะครับว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราถึงประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคนนะฮะแล้วก็เหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับเป็นสิ่งที่เรามีข้อกังวลนะครับแต่ว่าจะถือว่าในในเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงๆไม่ได้มากนักนะเพียงแต่ว่าเราเนี่ย ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลบวกนะครับเพราะงั้นก็ในส่วนที่เป็นผู้เกี่ยวข้องเนี่ยคือในสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็ระดับนโยบายนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเนี่ยกำลังเร่งนะครับเพื่อจะยิ่งลดปัญหาพวกนี้ให้มันลดน้อยลงมากที่สุดนะครับคือเราเข้าใจว่าในเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่ออยู่ในช่วงไฮซีซั่นเนี่ยอาจจะเป็นข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับแต่ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะ แล้วก็อีกการก็คือเรื่องของการติดตามนะครับเมื่อเหตุเกิดขึ้นเนี่ยไอ้การติดตามที่จะแก้ปัญหาแล้วก็เอาตัวผู้ที่เป็น ตัวก่อปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้มาจัดการทำกฎหมายเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะดำเนินการซึ่งตอนนี้ก็มีการสั่งการในระดับสูงนะครับเพื่อให้มีการดำเนินการทีนี้ ในส่วนที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมดำเนินการก็คือในเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราพยายามจะอำนวยความสะดวกกับผู้ที่ได้ประสบประสบเหตุนะครับการท่องเที่ยวและ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็จะทำหน้าที่ในส่วนของเรานะครับก็คืออำนวยความสะดวกต่างๆส่วนทางด้านความปลอดภัยเป็นตำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ทางหน่วยงานภูมิภาคเนี่ยก็จะเป็นผู้ดำเนินการในส่วนของเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหานะฮะหรือว่านำตัวผู้กระทำผิดอะไรต่างๆเหล่านี้มาลงโทษสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ต้องต้องถือว่าในประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะหรือการที่มีการเดินทางหรือว่าการอยู่ใน พื้นที่ของคนจำนวนมากก็อาจจะมีการเกิดขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าคือคือต้องต้องติดตามต่อไปนะฮะว่าคือถ้าเกิดเราเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราพยายามที่จะแก้ปัญหานะฮะแล้วก็สกัดไม่ให้ปัญหานั้นมันลุกลามต่อไปเนี่ยผลกระทบมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์ในประเทศดำเนินไปตามปกติจำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคนที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในปีนี้คงตรงตามเป้าได้อย่างแน่นอน
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการหาทางออก The Exit กับดิฉันอวัสดาปกมนตรีในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมเรามีสารคดีพลังงานพลังไทย หลายเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเจาะและสำรวจปิโตรเลียมทำให้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่ามีกฎหมายอะไรที่มากำกับดูแลธุรกิจประเภทนี้หรือไม่ วันนี้สารคดีพลังงานพลังไทยจะไขปริศนาเรื่องนี้ด้วยเรื่องของกฎหมายปิโตรเลียมค่ะ วันนี้คงหมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์เรากลับมาพบกันใหม่เวลาเดิม สวัสดีค่ะ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประเทศไทยมีกฎหมายปิโตรเลียม คือพระราชบัญญัติปิโตรเลียม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีการแก้ไขทั้งสิ้น หก ครั้ง โดยตั้งอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไทย เช่นระบบสัมปทานในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ที่ประเทศไทยเราใช้อยู่ในปัจจุบัน ระบบสัมปทานนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ ทำไมจึงมีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
เรามีกฎหมายที่ดูแลเฉพาะในเรื่องของการให้สัมปทานสิทธิในการสำรวจและผลิตพัฒนาแหล่งปิโตรเลียม แล้วมันต้องมีการควบคุมในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ จึงจำเป็นต้องศึกษารูปแบบของกฎหมาย สมัยนั้นเราก็ไปศึกษาของประเทศในตะวันออกกลาง โดยมีที่ปรึกษาจากสหประชาชาติมาช่วยเรายกร่าง เราถึงได้คลอดกฎหมายพระราชบัญญัติปิโตรเลียมออกมา เราก็ดูแบบอย่างของประเทศลิเบียในขณะนั้น ลิเบียก็เป็นหนึ่งในโอเปก
แต่ระบบสัมปทานก็ไม่วายนำมาเปรียบเทียบกับระบบแบ่งปันผลประโยชน์ แล้วระบบไหนจึงจะเหมาะกับประเทศไทยกันแน่
ไม่ว่าจะเป็นระบบสัมปทานก็ดีหรือระบบแบ่งปันผลผลิตก็ดี มันเป็นเพียงชื่อเท่านั้นนะอยู่ที่ไส้ในแต่หากว่าเราจะตั้งอัตราเก็บเท่าไหร่ การตั้งอัตราก็ต้องเหมาะสมกับศักยภาพ ธรณีวิทยา แล้วเราไม่มีเทคโนโลยี เราไม่มีเงินทุน เราก็ต้องการดึงดูดให้คนมาลงทุน ก็ขอยืนยันว่า ระบบสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ย ก็เป็นระบบที่เราก็ใช้มานานและมีการปรับปรุงแก้ไข ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ย ในการแก้ไขฉบับที่สี่เนี่ย เราก็ยังคงอัตราภาษีไว้ที่ร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิ แต่เนื่องจากศักยภาพปิโตรเลียมของเราเนี่ยไม่เหมือนประเทศในกลุ่มโอเปกเรามีแหล่งเล็กๆใช้หลุมเจาะเยอะเจาะยากนะค่าใช้จ่ายสูง เราก็เปลี่ยนระบบค่าภาคหลวงเราเนี่ยเป็นระบบแบบขั้นบันได นะคือถ้าพบแหล่งเล็กก็เก็บน้อยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าพบแหล่งใหญ่ มากกว่า สามหมื่น บาร์เรลขึ้นไปในแปลงสำรวจก็จะเก็บร้อยละสิบห้าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นระบบสัมปทานปิโตรเลียมของบ้านเราเนี่ย มันจึงเป็นระบบที่ออกแบบว่า เอื้อต่อการลงทุนเหมาะสมกับศักยภาพทางธรณีวิทยาของประเทศ แล้วก็ คำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐในอัตราที่เหมาะสมและเป็นธรรม คือถ้าพบน้อย ก็เก็บน้อยพบมากก็เก็บมากและในสัดส่วนก้าวหน้าก็ขอยืนยันนะครับว่า ในระบบนี้รัฐได้ส่วนแบ่งมากกว่าผู้รับสัมปทานแน่นอน นะครับแล้วยังต้องมีการตรวจสอบค่าใช้จ่าย ตรวจสอบค่าใช้จ่ายเนี่ยผู้รับสัมปทานต้องยื่นทั้งที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและที่สรรพากร และเขาก็ยังมีผู้ร่วมทุนที่เป็นคนไทยอย่างเช่นบริษัทของไทยอย่างปตท.สผ.ร่วมทุนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยหลอกกันไม่ได้ประเด็นหลักเดิมเนี่ย ไอ้รายได้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคำนึงถึงแต่เราคำนึงถึงความมั่นคงด้านพลังงานที่เราจะต้องไม่นำเข้าจะได้ไม่ต้องนำเข้าพลังงานที่ราคาแพงกว่านี้จากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นในการมองผลประโยชน์ของรัฐเนี่ยคงมองในเรื่องของรายได้เป็นตัวเงินบาทอย่างเดียวไม่พอแต่ต้องมองในเรื่องของความมั่นคงในระยะยาวการมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอและไม่ขาดแคลนด้วย
ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาลจึงมีบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุน ซึ่งการลงทุนนี้แน่นอนว่ามีผู้ที่เห็นแตกต่างว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาหาผลประโยชน์จากทรัพยากรไทยข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันแน่
ให้สิทธิ์ผู้รับสัมปทานไปสำรวจในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเป็นเวลาจำกัด นะถ้าไม่เจอผู้รับสัมปทาน รับความเสี่ยงไปทั้งหมดลงทุนไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ถ้าเจอเราก็จะให้ พื้นที่ที่ลดลงเพื่อในการผลิตเป็นเวลาที่จำกัดเช่นสามสิบปี นะระหว่างผลิตปิโตรเลียมเนี่ยก็ต้องเสียค่าภาคหลวงให้รัฐ สิบสอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียภาษีเงินได้ปิโตรเลียมอีกร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิ นะเป็นระบบที่วางไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งสี่
สำหรับการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทย อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ซึ่งนอกจากจะดูแลการสำรวจและผลิตให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติปิโตรเลียม กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ยังมีหน้าที่ในการเก็บค่าภาคหลวง ภาษีเงินได้ และผลตอบแทนพิเศษด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้คือผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนคนไทย